สวัสดีนะคะแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศแดดร้อนมากเลยค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ดูนะคะ ดูโมแฮ โมแฮอยากไปเล่นน้ำรถหกล้อวิ่งนะคะ ตกใจนะคะ รถหกล้อเข็นดินนะคะ ตกใจรถหกล้อ เจ้าน้องไปเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้ ครอบครัวของเราก็จะเอาน้องไปเล่นน้ำนะคะ เสียงดีนะคะ น้องกลัวนะคะ ไม่กล้าลงน้ำ ดูนะคะ ไม่เคยลงน้ำนานแล้วนะคะ ดูนะคะ กลัวน้ำนะคะ ไม่ได้เล่นน้ำมานานแล้วนะคะ กลัวน้ำนะคะ ไม่กล้าลง โมแฮไม่กล้าลงนะคะ ดูนะคะ นานๆถึงจะได้เจอนะคะ ดูนะคะ เสียงดีนะคะ ดีนะคะ ดูนะคะ เล่นน้ำแบบรุนแรงนะคะ ไม่เคยได้เล่นนะคะ นานมาเล่นทีนะคะ นานน้องก็จะมาเล่นน้ำทีนะคะ มุด <laughs> เล่นน้ำแรงนะคะ โมแฮ นะคะพ่อกวนจะล่วงนะคะ <laughs> เอาพ่อกวนพ่อกวนจะล่วงไหมนะ <laughs> พ่อกวนจะล่วงไหมนะ เล่นน้ำ <laughs> รองเท้าหลุด <laughs> เล่นจนรองเท้าหลุดนะคะ เล่นจนรองเท้าหลุดนะคะ รองเท้าหลุดเลยค่ะ ไม่เคยได้เจอนะคะ นานๆจะเล่นทีนะคะ ชอบนะคะ ดูได้นะคะ นานได้เล่นทีเล่นใหญ่เลยนะคะ เก็บ นะคะ เก็บรองเท้าให้พ่อเขานะคะ เก็บรองเท้าให้พ่อเขานะคะ แม่ควรก็ขอไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ